ดูพี่น้องข้างหน้า ท้องฟ้าแจ่มใส ข้อยมักที่สุดคือเส้นนี่เด้อพี่น้องมุกดาหารเฮานี่ กว้างขวางดีว่าซั่นซะเออ พ่อใหญ่เพชรวาสิพาข้อยขึ้น ไปชมวิวทิวทัศน์อยู่เทิงภู ไปดูพระองค์ใหญ่เพิ่นน่ะ
ไป เนี่ยมันคือสิเย็นดีกว่าพี่น้อง
ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอพร
มันคือสิเย็นสวยๆล่องขึ้นไปเบิ่ง
ไปนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวไกลฮอดทางขึ้นแล้วค่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีก ไปพี่น้องถึงทางเลี้ยวแล้วก็เข้ามา บรรยากาศโอ้โห เขียวแดดในเวลาเราถ่ายอย่างนี้นะมันจะสวยนะคะทุกคน
สุดยอดมาก
อ่า โอ้ my โอ้
อ๋อ
คุณพี่น้อง
วันนี้คนเยอะมากแต่เรา ไม่สามารถเอารถขึ้นไปได้เพราะเขา
เขาให้นั่งรถโดยสารขึ้น
นั่งรถโดยสารมาแล้วแต่วันนะพี่น้องนะ เราก็เลยจะออกไป
เขาก็จะขายของก็เลยออกไปไม่ได้ขึ้นแล้ว
ไม่ได้ขึ้นพี่น้อง
รอขึ้นตอนเย็นเนาะ
เออ
รอรอรับมานาก่อน
ถ้าบางวันเขาก็ให้เอารถขึ้นแต่ถ้าเมื่อได้เอารถขึ้นก็ยังอยากขึ้นไป
เขา เขาก็ซิมีใครขอใครของหนู
อืม เดี๋ยว อัน อันได้ อันเมื่อใดเขาเจ้าจะให้เอารถขึ้นไปเล่นทั้งผลได้ครับ
คู่มือครับ
โอ้ย
เป็นเวลา
โอ้จังมุ่งครับเพิ่นยังให้เอาขึ้น
อันสามโมงแรงก็เอาขึ้นได้แล้ว
โอ้ครับครับครับโอ้
โอเคนะพี่น้อง
เข้าใจแล้ว คอยกันนึกว่าคอยกับพวกเคยมาถามพี่น้อง คอยกันนึกว่าแม่นอัน อันเขาเจ้าให้ขึ้น เป็นแบบว่าช่วงนะแท้ๆขึ้นได้คู่มือพี่น้องแต่ว่าตั้งแต่จังโมงกับไปกินสบายสาม
อืม
เออ โอเค
ไฟแดงเลี้ยวซ้ายออก พญาเพชรเพิ่งกินเจ้าคือบ่คาดเข็มขัด
บอกว่าเมื่อกี้พ่อว่าจะจอดรถ พ่อว่าจะจอดรถแล้วพ่อก็ได้ถอดเข็มขัดออกขึ้นถนนดำใหญ่ของต้องใส่
ผัวเมียบ่มีเวียกผัวเมียไม่มีอะไรทำ
โอ้วันที่พ่อพี่น้องขึ้นไปเล่นเรื่องหันมันขึ้นที่อากาศดีบัดไปไปแล้วนะเขาเจ้าบัด ขั้นได้หาวรถขึ้นยามแรง
<laughs> มีพอยากว่ามี เอฟ ซี มาว่าอันบะอันแซลมอน ถ้าเจ้าสิตัดผมแบบนี้ <laughs> เผาเพชร <laughs> เจ้าใช้เบอร์สองอ่ะไทยแล้วเลยวะเบอร์สองมันต้องเพียงกันเราอ่ะเมนควมอยู่เลย มันบ่มีพี่น้องวันพญาเพชรไปเอเชีย อันนี้อันอัน อันร่องอัน แบตเตอรี่นะ
อืม
เออ มันมีแต่เบอร์หนึ่งบาทนี่ฮะเรื่องของเรื่องนะคอยกับคนตัดผมบ่เป็นเนาะ บ่เพชรเราก็บ่ได้ซีเรียสเด้ เอาในใดก็เอาเด้
อืม
ง่ายๆว่าซั่นซะ
ไปยังมันรอโพดว่ะพี่น้องอ่ะ
เออมันเบิ่งเป็นขาดขาดกินกินคือมีหยังกินหัว <laughs> คือมีหยังเหียนหัวเราในลักษณะทำนองแบบนั้นแหละ
เออ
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 มันเบิ่งมันบ่สม่ำเสมอมันดูแล้วมันไม่ผ่าน <laughs>
เออ
ข่อยก็ยังกลัวอยู่ว่าเถื่อกันเลยเอ้าก็ข่อยก็ยังบอกเลยเด้อถ้าข่อยตัดคือข่อยตัดได้แต่ผัวข่อย คนอื่นน่ะเขาบ่ตัดให้
อ่า ไม่ได้ข่อยไปทัวร์แล้ว
อ่ะแล้วเราว่าเราหมักอะไรแล้วโล่งแล้วว่ะ
เออมันมีแห้งหัวแล้วผมสั่นเลยเนาะเพราะว่าข่อยเป็นคนผมโลน
เออ
เป็นไม่ได้เขาอยากให้เราไถออกหมดเลยครับพี่น้องให้มันขึ้นใหม่
ก็ยังหัวคือกันเนาะพี่น้อง
พี่น้องเบื้องเวียงกลางหัวข่อยหมดแล้วเนี่ย ไป
กิน
พาไปหาหน่อไม้
กิน กินชูรสกินชูรสเยอะเกินไป
ที่ไปเบื้องหน่อไม้ก่ออยู่ข้างห้วยที่เคยไปพี่น้อง
โอ้ย
มีไหม
เสียมกับบ่มีมีดกับบ่มีจะจะไปบ้า
พอไปซ่อมไปซื้อไปซ่อม
อ๋อเขาข้าน ข้านไป ว่าพี่น้องคอยมีแนวสิเว้าอันนี้ให้พี่น้องฟัง ตอนนี้ข่อยกับบ่าวเพชรมีคนคอยติดตามข่อยนะพี่น้อง คอยสะกดติดตามข่อยทุกจุด บ่ว่าข่อยสิไปกินข้าวอยู่ไส บ่ว่ารถข่อยสิจอดหม่องใด เออมันสิติดตามข่อยเลยเดี๋ยวนี้แล้วมันก็ถ่ายรูปว่าแมบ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 อ่าพี่น้อง
โอ้ยปะปาปาลัสซี่
ปลาปลาเลซี่หรือปลาปลาขี้ขี้
มีปะปา <laughs> มีมีมีเอ็น
ฮะ
ปลาขี่
บอกว่าเป็นสปาปลาปลาเลซี่นะเขาเรียกปลาปลาขี้ขี้
เออ
อ่า พวกขี้ขี้พี่น้อง สะกดรอยตามแล้วนะทุกจุด
ว่าหาตามติดคนมีบุญเขาเจ้าของเนาะ
อ่า
มีบุญเนี่ยให้มันได้เห็นคอนเทนต์
เออถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ก็ไม่มันก็ไม่มีความน่าเชื่อถือสิ
อืม
ก็ต้องทำแบบนี้
ยังไม่มีคนชมว่าเก่ง
ตามไปตามมาแบบ ถือลูกหลงซะละเนาะ อืม
เอาลูกหลงแบบไหนแม่ มันน่าว่าเป็นลูกหลงเด้
เอา
มันน่าเป็นลูกเข้าด้วยความรักเด้
เอา ตามไปตามมาเนาะ มันก็จะถือลูกหลงอ่ะตัวมาหาจอบดีนะ พอเขาจอบขึ้นมาระวังถือจ้าเอเห็นอะไร บอก ความความหมายนะ จ้าเอโอ้ยห่มเงางาม
อืม
เอาสาดมาหาปูแล้วก็นอนเนาะ
แสดงว่า
ตามทงไห่ทงนาพี่น้อง คนดัง คนดังนั่งเคลียร์ เครียดก็เป็นเนาะสูนะเวลากูด่าคืนแบบเครียด เครียดเฮ็ดอีหยังบัดด่ากูมาเล่มปีมาหกปีแล้วกูยังเว้นเครียด อะ กูก็แค่เว้าใส่ใจสูซื่อๆเว้าใส่สูลองเบิง บัดเครียด บัดถ้าเว้าใส่ผัด ให้คนมาสะกดรอยตาม ทำได้แค่นั้น บอก คนเรามันต้องมีใจน้ำใจนักกีฬา อืม รู้ชนะรู้แพ้รู้ให้อภัยเขาถึงเรียกว่าคนบ่แม่นสิอยากชนะอย่างเดียวมันบ่แม่นเด้อถ้าเป็นแบบนี้นะจิตใจมึงมันแคบคนเรามันต้องรู้จักแบ่งปันกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นมนุษย์ร่วมโลกนะ
ว่าจะว่าจะมานอนเด่น
หมดแล้วเพื่อนเขาก็มีหมองนอนอยู่ห้องแอร์อย่างดีอีก
อยากนอนเล่นธรรมชาตินะ
อืม
ไอ้น้องไอ้น้ำตะกา
ธรรมชาติร้อนๆนี่เขาก็เอาได้จะงามตายงามเลยเอาเอาอูดอูดจ้ะคอยให้คนอ้วน
คนบ่มีคุณธรรมในตัวต่างสัตว์
คนเราต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัยบ่แม่นเอ๊ะคือไม่ให้อภัยคือไม่ให้อภัยโอ้คือว่ามึงสำคัญปานนั้นปติ
ซื้อข้าวปุ้นหรือเปล่า
บ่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 อยากเออข้าวปุ้นซื้อวานยังไม่ได้กินบ่ได้คืออยากข้าวอยากน้ำเลยเดี๋ยวนี้เมื่อยแล้วบ่บ่อยากก็กินชาเขียวไปแล้วแก้วหนึ่งแล้วไม่แห้งไปแล้วพอแล้วมื้อนะพอละอีกสามมื้อยังกินเทื่อหนึ่งกาแฟเนี่ยก็กินแล้วก็คือยังอยากนอนอยู่นะชงกาแฟกินในเฮือนนะมันคือเห็นตาใสตาตีคือตะกี้วะอืมป้าป่านะมันว่าได้เพชรเฮ็ดแต่คือสิหลายเนาะเฮ็ดละโงก
โอ้
อืม
ว่าแต่เห็นละโงกแล้วเห็นละแงกกันที่มีเลย
เฮ็ดละงึกเลย
อืม
เฮ็ดละกึกเลยนะ
เห็นละงือ
เฮ็ดละแงะแต่มีบ่เฮ็ดละแงะ
เห็นย้ำแงะอะไร
เฮ็ดยิ้มแงะอยู่ในงามขาเลยเฮ็ดยิ้มแงะมาลาหน่อยก็ไปโรงเรียนพี่น้อง
เห็ดเกี่ยวสวกก็มีบ่
เยอะแยะลูกฉันไปโรงเรียนไปทุกวันมีกิจกรรมทุกวันที่โรงเรียน
หน้า
มีเพื่อนที่น่ารักมีคุณครูที่น่ารัก
หน้าที่ของเด็กเขาก็ต้องไปเรียนนะเขาไม่ใช่มีเวลามาหาโทษคนว่าโทษคนพอดีย้อน
โอ้เวลาว่างก็คือไปไหนนอนเลยอ่ะพ่อ
อืม
เวลาพักผ่อนแทบจะไม่มีเลยพวกนี้น่ะ
อิทธิพลใหญ่
จอบเด้โอ้เมื่อคืนนี้กูอยู่ดึกอ่ะตอนเช้ามากูก็ต้องให้ทางไทยมั่งทางต่างประเทศเป็นกลางคืนกลางกลางคืนนั่นเมืองไทยต่างประเทศกลางเว้นแบบนี้แหละใส่สลับกันได้สลับกันไล่เนี่ยเพื่อต่อเนื่องไงจะได้ไม่ต้องหยุดเข้าใจป่ะต่อเนื่องสะใจหลายทีแต่กูสะใจมากกว่ามันมีพยาธิหนังหนาสุด เก่งว่าคือไม่ได้พูดเก่งๆลดความเร็ว เด็กน้อยไหม มานาสำนี่คือสิมีแห้งเพาะ
อืม
สิบสองสิบสามเนาะ
แล้วเนี่ยเขาก็เป็น ใหญ่เติบนะเป็นสาวเติบ
อืม
ที่นาก็ขึ้นมหนึ่ง
ถ้าลูกคอยสิบสองสิบสามปีเอ้ยแม่แห่งสิดีใจ แห่งสิแย่งผู้เป็นแม่แย่งลูกลูกสาวเดียว สิคือลิงก็น่ารักลิงน่ารักนะ น้องมานานะ
เออ
เขาเป็นลิงที่น่ารักนะพี่น้องค่ะ หน้ากลมๆหน้ามนๆหน้าเป้าๆหน้าซาลาเปาหน่อย อืม สูงยาวขาวดีอยู่แล้ว น้องมานาแข้งขายาวอัดลาดอยู่ ขนาดห้าขวบนะในห้าขวบแต่หกขวบแล้ว ภูมิใจจะตาย เราเป็นแม่ที่ดูแลลูกดีมากแล้วก็ภูมิใจ เราไม่มีความรู้สอนเขาเราก็ให้คุณครูบาอาจารย์สั่งสอนเขา อืมพ่อแม่ก็มีหน้าที่ส่งเสริมอย่างเดียวพอ ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าลูกข่อยก็ข่อยตีแต่นิสัยอย่างเดียวนะครับพี่น้อง
เวลาพูดได้บอกบ่ค่อยฟัง
เป็นคนบ่ค่อยฟังคำคนพี่น้อง
อืม
เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแหม เฮ็ด
ถ้าบอกบอกดูดูบอกเอาบอกเอาเลยทำเป็นบ่รู้เรื่องเลย
คันอยากเฮ็ดหยังอยากเฮ็ดด้วยเจ้าของ
อืม
ลางเที่ยเฮ็ดหยังบ่ได้ดังใจนี่เครียดแบบโอ้คือยังว่าเป็น
เครียดให้
อย่าง
ให้เอาเป็นเอาตายนะให้แบบโอ้มีน้ำหูน้ำตา
อืม
หน้าซุกลงแหละ
อืมว่าจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้ได้นะ
อืม
อ๋อ
เอาสำนี่แหละพี่น้อง
อืม
ไปละเด้อบ่าวเพชรสาวมล
ครับ